คุณแพรรี่อกหักแล้วอาจารย์ อกหักแล้วคืออะไร เลิกกับแฟนเหรอคุณแพรรี่อะนะ กูชื่นชมนะคุณแพรรี่เนี่ยกูชื่นชมกูไม่รู้เรื่องอะไรเขาอะนะ อกหักจากใครอีกอะ แต่กูชื่นชมเขาอย่างหนึ่งเขาค่อนข้างมีสติ เขาไม่ปล่อยตัวเองไหลไปตามอารมณ์มากเกินไป กูชอบเขาอย่างนี้กูเห็นจากคนที่เขาเลิกครั้งแรกอะนะ แล้วกูเห็นการจะคบอะไรกับใครอะกูเห็นเขาค่อนข้างพินิจพิจารณาแล้วก็มีสติ ไม่ฟูมฟายไม่แบบโวยวาย ไม่เพ้อเจ้อแบบ อีบางคนอย่างเงี้ย ผัวหนูไม่รักหนูแล้วจะไปยังไงดีจะทำยังไงต่อไปดีเขาทิ้งหนูไปแล้วหนูต้องทำยังไงดี เขาเป็นคนมีสติ มึงไม่ต้องเป็นห่วงเขาหรอกกูว่ามึงห่วงมึงเหอะ เป็นห่วงตัวเองเหอะคนเราอ่ะมันต้องมีเสียใจบ้างตามปกติตามเหตุตามปัจจัยแต่อย่างน้อยอ่ะ เขาไม่ได้ขาดสติ ร้องไห้เป็นบ้าเป็นหลังไม่ทำมาหาแดกอะไรกูก็เห็นเขาก็ยังทำมาหากินไม่ใช่เหรอ กูก็ไม่รู้นะแต่กูรู้สึกว่า เขาค่อนข้างครองสติในฐานะฆราวาสได้ดี คุณแพรรี่สามารถเป็นฆราวาสที่รักษาศีลห้าได้ดี ตั้งมั่นคงดูในหลักสัจจะความจริงได้ดี อะไรที่ว่าถูกว่าถูกอะไรที่ว่าผิดว่าผิด กูชอบกูสังเกตหลายครั้งเวลาเขาอยู่กับกูนะเวลาออกรายการด้วยกันนะกูสังเกตหลายครั้ง อะไรที่กูพูดไม่ครบเขาจะพูดเสริม อะไรที่กูพูดไม่ถูกเขาจะบอกเขาจะผูกเขาจะพูดเพิ่มเติมให้ ไม่เข้าข้างใครข้างไม่เข้าข้างกูไม่เข้าข้างใครแม้จะเป็นกัลยาณมิตรต่อกันต้องพูดกันในทางที่ถูกต้อง ผิดว่าผิดถูกว่าถูกนี่ กูเห็นมาหลายทีแล้วกูสังเกตมาเนี่ยว่าเขาเป็นคนที่ใช้ได้ ขนาดเขาบวชมาแล้วบางคนบวชนี่เพ้อเจ้อไร้สาระนะสึกออกมาแล้วก็ปัญญาอ่อนเพ้อเจ้อหลายคนกูก็เป็นหนึ่งในนั้นนะที่กูเคยบวชกูสึกออกมากูก็ตั้งหลักตั้งเกณฑ์ไม่ได้นะแต่คุณแพรรี่เนี่ยเก่งกูจะบอกให้สึกออกมาแล้วตั้งหลักตั้งเกณฑ์ใช้ธรรมะพระเจ้าที่เขาศึกษาเล่าเรียนมาใช้ในฐานะฆราวาสได้อย่างดีเลิศ ผมถามพี่ชัยว่าทำไมไม่กินจุแล้วมาสอนธรรมเขาบอกอย่ารู้เลยมันจะทุกข์ จริงไหมครับกูก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะมึงก็ถามเขาสิเขาเนี่ยไม่ใช่กูนี่ปท9ครับอาจารย์กูเห็นปท9หลายคนออกมาก็เลอะเทอะ เดี๋ยวว่าแต่ปท9เลยหลายปทกูออกมาเห็นด่ากูฉ่ำทุกวันเนี้ย เยอะแยะไปหมดที่เป็นฆราวาสนะ มึงอย่ามาอ้างว่าปทกงปท9เลยปทไหนอ่ะ ถ้าไม่มีปฏิบัติไม่มีสติไม่สามารถนำหลักคำสอนพระพุทธเจ้ามาใช้ได้ก็เละเทะกันทั้งนั้นอ่ะได้กับเมีย จะเลิกไม่ได้ ขอเป็นลูกขอเป็นห่วงลูกครับจะทำยังไงครับอาจารย์ อาจารย์ครับผมจะได้กับเมีย ผมจะได้กับเมีย จะเลิกไม่ได้ ขอเป็นห่วงลูก ก่อนมึงจะได้กับเมียนะ มึงได้กับพยัญชนะไทยก่อนจะได้พิมพ์ถูก พิมพ์ให้มันรู้เรื่องก่อน อันดับแรกนะได้กับพยัญชนะไทยก่อนก่อนได้กับเมียเนี่ย มึงจะได้ไปอันหนึ่งอันเดียวกัน โอ้ย เมื่อวานก็ทีหนึ่ง ผู้บริหารเดอะมอลล์พาลูกสาวมาให้กูด่า กังวลเรื่องทิศทางไม่กล้าหันตีนออกหน้าบ้าน กูก็ด่าให้เมื่อวานนี้เพ้อเจ้อปัญญาอ่อนอยากจะนอนทางไหนก็นอนไปเถอะ กูเลยบอกเวลาเอากันไม่เห็นเลือกทิศเลือกทางเวลานอนเนี่ยจะเลือกทิศ ขอถามบ่อยๆรถเสียบ่อยๆเกี่ยวกับแม่ย่านางไหมครับ ทำไมอ่ะถ้าแม่ย่านางทำให้รถมึงพังได้เนี่ยกูว่าไล่แม่ย่านางออกจากรถมึงดีกว่ามั้ง รถมึงพังก็เพราะมันเก่า ก็เพราะว่าอุปกรณ์อะไรมันไม่ดีมันไปเกี่ยวอะไรกับแม่ย่านางแม่ย่านางมันมีที่ไหนมึงปัญญาอ่อนหรือเปล่า กูว่ารถพังมันไม่ใช่เพราะแม่ย่านางอะรถพังเพราะสมองมึงนั่นแหละ ขาดปัญญา รถพังเพราะแม่ย่านางโอ้โหกูเลยเชื่อเลยมึงก็ให้แม่ย่านางซ่อมให้สิ คนที่ทำงานเอาแมวมาเลี้ยงในที่ทำงานเสียงแมวร้องดังมากรบกวนมากรบกวนการทำงานค่ะจะบอกคนที่ทำงานยังไง บอกยังไงหมายความว่าอะไรวะ วันคริสต์มาสตามความเชื่อมีเรื่องราวเกี่ยวอะไรเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าได้ตรัสกล่าวถึงไหมครับไม่มีชา โอ้โห วันคริสต์มาสมาเป็นความเชื่อของศาสนาคริสต์เขาศาสนาคริสต์เนี่ยเกิดหลังพุทธเจ้าพุทธเจ้าจะพูดถึงศาสนาคริสต์ทำไมล่ะ วันคริสต์มาสคือวันประสูติของพระเยซูคริสต์ แม่สามีชวนไปแก้ปีชง มาอีกแล้วปีชง เราไม่อยากไปจะปฏิเสธยังไงดีคะ ก็ไม่ไปก็แค่นั้นเอง ก็บอกเขาไม่ได้ชงก็แค่นั้น หนูไม่ได้ชงจ้าแล้วหนูก็ไม่เชื่อเรื่องปีชงด้วยจ้าก็บอกเขาไปเลยแค่นั้นเอง โทรศัพท์พังใช้ยี่ห้ออะไรดีครับแบบทนทนโนเกีย3310จ้า ยังมีขายเหรอครับกูไม่รู้ก็มันถามกูกูไม่รู้ว่ามันไม่ได้ถามกูว่ามีขายหรือเปล่ามันถามกูว่าโทรศัพท์อะไรทนกูบอก3310ล่วงกระเด็นเคสหลุดแบตกระเด็นออกมาซิมกระแทกออกมากูยังไม่เห็นมันพังเลย3310เนี่ยทนมาก ก็มันอยากได้ทนทนนะกูก็บอกว่าโนเกีย3310แค่นั้นแหละ ตีเลขแล้วกูตีปากให้ ช่วงนี้เหมือนกำลังถอย กำลังร่างกายเนี่ยเหมือนถอย <coughs> ด่าไม่ค่อยออก หมายถึงว่ามันเงียบนานเหนื่อย เดี๋ยวนี้แป๊บๆเหนื่อยแป๊บๆเหนื่อย พยายามบอกสอนธรรมะให้เพื่อนแต่เพื่อนไม่ฟังไม่สนใจควรหยุดหรือบอกสอนต่อดีคะแล้วแต่เราเลยจ้า เฮ้ยเหนื่อย ด่าแป๊บเดียวเหนื่อยแล้ว